โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนซื้อเกม Minecraft พี อี นะครับในราคา สิบ บาทครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าไลน์นะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นร้านนี้เลยนะครับ ก็ติดต่อนะครับซื้อขายในไลน์นะครับ ในร้านนี้นะครับนะครับก็ ก็คือว่านะครับทักไปหาเขานะครับ เดี๋ยวลิงก์ไลน์นะครับ ผมจะให้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็ทักไปหานะครับ ก็เดี๋ยวผมคือผมเป็นคนซื้อนะผมรับประกันนะครับว่ามันใช้ได้จริงนะครับนะครับ ผมก็ นี่นะครับเอ่อยังไงอะจะก็ราคานะครับทักไปบอกนะครับซื้อ Minecraft นะครับ พี อี นะครับบนมือถือนะครับใน Android นะครับผมก็นี่ครับผมก็ทักนะครับซื้อ Minecraft หน่อยนะครับ Android นะครับ ก็ในราคานะครับผมก็ สิบ บาทนะครับ ก็สามารถเล่นได้ตลอดนะครับ แล้วก็อัปเดตได้นะครับ โดยเขาจะให้อีเมลอีเมลหนึ่งนะครับ อีเมลนั้นนะครับ มันก็ซื้อเกมไว้แล้วนะครับ แล้วเราก็เอาอีเมลเขานะครับ แล้วก็รหัสนะครับที่เขาให้มานะครับ ไปใส่ในอีเมลเครื่องของเรานะครับ แล้วก็กดไปที่ Play Store แล้วก็ใช้อีเมลของเขานะ เพราะว่ามันมีเกมตัวแท้อยู่นะครับ เราก็ไปติดตั้งนะครับ แล้วก็พอจะพอมีอัปเดตนะครับ เราก็ใช้อีเมลนั้นนะครับ ในในการอัปเดตนะทุกคนนะครับ บางทีนะครับมันอาจจะเด้งหรือว่ามีคนเปลี่ยนรหัสนะครับ แต่เราห้ามเปลี่ยนรหัสของเขานะครับ เราห้ามทำอะไรเลยนะครับ เราแค่ไปใช้เพื่อติดตั้งเฉยๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอีเมลเป็นอีเมลเรานะครับนะครับ ก็ถ้าเกิดอีเมลมันเด้งนะครับ ก็ขออีเมลใหม่นะครับ จากพี่เขาได้นะทุกคน โอเคนะ ก็ร้านนี้นะครับ เขาไม่จ่ายนะผม เอ่อ ยังไงอะผมเห็นว่าผมซื้อร้านนี้นะ ผมก็เลยมาบอกนะทุกคน โอเคนะครับ นี่นะเราก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้เลยนะครับ นี่ครับ ผมก็กำลังติดตั้งให้ดูเลยนะครับว่ามันสามารถเล่นได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอมันสักครู่นะครับผม ถ้าเกิดคลิปมันไม่ดีหรือว่าเสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีนะผมอัดคลิปในทำคลิปมาในคอมโดยตลอดนะ มันก็เลย สภาพนี้นะครับ มาทำในมือถือนะก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับผมนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ก็จะเต็มละ เก้าสิบสาม แล้วทุกคน <coughs> โหหกร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชันอะไร ตอนนี้มันเวอร์ชันอะไรผมก็ จำไม่ได้แล้วทุกคน หนึ่งจุด ยี่สิบหนึ่งเออ รอครับ รอสักครู่นะครับ โอ้ยนานจัง งั้นเดี๋ยวผมตัดไปแล้วกัน นี่นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ก็ ก็มีให้ติดตั้งแล้วก็เปิดนะทุกคน นะครับผมก็กดเล่นไปเลย แล้วก็รอนะครับ คือมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับ ก็เสียตังค์แค่สิบบาทนะครับ อัปเดตได้ตลอดนะทุกคน ถ้าไม่เข้า ถ้าเข้าไม่ได้ก็ทักไลน์นะ ไปบอกแค่นั้นนะทุกคน นะครับผม แต่ต้องซื้อร้านเขาเท่านั้นนะ ไม่ใช่แบบว่า ไปล็อกอินได้นะทุกคน ล็อกอินได้เลย นะครับ ได้ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมล็อกอินให้ดูแล้วกันทั้งนั้น โอเคไหม อ่ะ นี่มันเป็นอย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมตัดไปล็อกอินเสร็จเลยแล้วกันนะ นี่นะครับ ก็เป็นอีเมลของผมเรียบร้อยนะครับ นี่คืออีเมลผมนะทุกคน นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มันคืออีเมลผมจริงๆนะทุกคน อ๋อ นะครับ ก็ ล็อกอินได้ปกตินะครับ กดเล่นนะครับ เล่นได้นะทุกอย่างนะครับ นะครับ ก็แค่นี้ก็รู้ว่าเล่นได้แล้วนะทุกคน ก็มันมีวิธีดูว่าของแท้ไม่แท้ยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน แต่ผมว่ามันของแท้นะทุกคน ก็โหลดจาก Play Store นะครับ นะครับผม โอเคนะครับ ก็ เอาเป็นว่านะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วย เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ไปละครับ